วันนี้ก็วันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ข้อ 64 เรื่องนางปัญจปาปา ในอดีตกาลในกรุงพาราณสี มีธิดาของคนขัดสนคนหนึ่งขยามดินเหนียวทาฝาเรือน พระดาพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งเข้าไปสู่พระนครเพื่อขอดินเหนียวเพื่อโบกเหนือฝาของตน ได้ยืนอยู่ณที่ไม่ไกลนาง นางโกรธจ้องดูพลางกล่าวว่า สมณะท่านยังไม่ได้แม้ดินเหนียวหรือ แล้ววางก้อนดินเหนียวก้อนใหญ่ลงในบาตรของท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้าได้รับดินเหนียวนั้นไป นางจุติจากภพนั้นแล้วบังเกิดเป็นธิดาของคนขัดสนคนหนึ่ง ในบ้านอันตั้งอยู่ใกล้ประตูด้านปาเจทิศ แห่งกรุงพาราณสี มือเท้าปากในตาและจมูกของนางขี้เหร่ผิดปกติ เพราะนางโกรธแล้วเจ้าดูพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยเหตุนั้นชนทั้งหลายจึง สมญานางว่าปัญจปาปา แต่สรีระของนางได้ถึงความ นุ่มด้วยผัสสะด้วยผลถวายก็เดียว คราวนั้นได้มีพระเจ้ากรุงพาราณสีพระนามว่าพระกะ ในราตรีวันหนึ่งเท้าเธอปอเพศเสด็จตรวจพระนคร เสด็จไปถึงประเทศนั้น ฝ่ายนางปัญจปาปากำลังเล่นอยู่กับพวกเด็กหญิงชาวบ้าน ไม่ทันรู้เลยจึงจับพระหัตถ์ของพระราชา พระราชาเป็นดุจถูกผัสสะทิพย์ต้องแล้ว ไม่อาจดำรงอยู่โดยภาวะ ของพระองค์ได้ ทรงยินดีด้วยอำนาจกำหนัดในผัสสะตรัสถามว่า เธอเป็นธิดาของใคร นางตอบว่าของคนที่อยู่ใกล้ประตูพระนคร พระองค์ตรัสถามถึงความที่นางยังไม่มีสามีแล้ว ตรัสว่าฉันจะเป็นสามีของเธอ เธอจงไปให้บิดามารดาอนุญาตเสีย นางไปเรือแล้วบอกบิดามารดา มารดาบิดาของนางนั้นก็อนุญาต นางกลับมาทูลแด่พระราชา พระราชาเสด็จไปสู่เรือนของนาง พร้อมกับนางทรงอยู่ร่วมสมรสเสด็จไปสู่พระราชนิเวศแต่เช้าตรู่ ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ไม่ทรงปรารถนาเพื่อจะทอดพระเนตร นางสนมคนอื่นทรงปอเพศเสด็จไปในที่นั้นเป็นนิจ ต่อมาวันหนึ่งโรคลงแดงได้เกิดขึ้นแก่บิดาของนาง ข้าวปายาสอันปรุงด้วยนมสดน้ำผึ้ง และน้ำตาลกรวดซึ่งไม่เจือปนด้วยของอื่นเป็นต้น เป็นยาของบิดาของนางนั้น ชนเหล่านั้นไม่อาจจะยังข้าวปายาสนั้นให้เกิดขึ้นได้เพราะเป็นคนขัดสน ขณะนั้นมารดาของนางกล่าวว่า แม่สามีของเจ้าจะอาจเพื่อจะให้ข้าวปายาสเกิดขึ้นได้ไหม นางได้ทูลความนั้นแด่พระราชาในเวลาเสด็จมาแล้ว พระราชาตรัสว่าดาวผู้เจริญ นี้เป็นยาของคนใหญ่คนโต เราจะได้แต่ที่ไหนเล่า มีพระราชประสงค์จะนำนางไปไว้ภายในพระราชนิเวศโดยอุบาย วันรุ่งขึ้นจึงเสด็จไปสู่พระราชนิเวศ แล้วรับสั่งให้หุงข้าวปายาสเช่นนั้น แล้วทำเป็นสองห่อ ใส่ปิ่นมณีไว้ห่อหนึ่งเสด็จมาในราตรีตรัสว่า ดาวผู้เจริญวันนี้บิดาของเธอ จงบริโภคข้าวปายาสห่อนี้ พรุ่งนี้จงบริโภคห่อนี้ดาวได้ทาเบื่อพระดำรัสนั้น โรคของบิดาดาวหายแล้ว วันรุ่งขึ้นพระราชาเสด็จไปสู่พระราชนิเวศ ทรงพระพักแล้วตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงนำปิ่นมณีมาให้เรา พวกเจ้าพนักงานทูลว่าขอเดชะ พวกข้าพระองค์ไม่เห็น พระราชาตรัสว่าพวกท่านจงไปค้นในที่ทุกๆแห่ง ตั้งแต่ภายในกรุงกระทั่งภายนอกกรุง โดยที่สุดแม้ในห่อข้าว พวกเจ้าพนักงานค้นพบว่าดีในเรือนของนางปัญจปาปา จึงมัดมารดาบิดาของนางแล้วนำไป ขณะนั้นบิดาของนางกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าไม่ได้เป็นขโมย มณีนี้มา บุตรเขยดาวมาพวกเจ้าพนักงานถามว่าเขาอยู่ที่ไหน บิดาดากล่าวว่าธิดาของข้าพเจ้ารู้ดาวนี้แล้วถามดาว ดาวปัญจปาปาตอบว่าพ่อ เขามาในเวลามืด กลับไปก็ในเวลามืดเหมือนกัน ด้วยเหตุนั้นดิฉันจึงไม่รู้จักรูปร่างของเขา แต่ดิฉัน อาจรู้จักเขาได้ด้วยการสัมผัสมือ บิดาดาวนั้นจึงแจ้งแก่พวกเจ้าพนักงาน แม้เจ้าพนักงานเหล่านั้นก็กราบทูลแด่พระราชา พระราชาตามเป็นเหมือนไม่ทรงทราบตรัสว่าถ้าเช่นนั้น พวกท่าน จงพักอยู่นั้นไว้ภายในบ้านที่ลานหลวงแล้ว เจาะช่องประมาณเท่ามือแล้ว ให้หญิงจับขโมยด้วยการสัมผัสมือ พวกเจ้าพนักงานได้ทำเหมือนพระดำรัสนั้น ให้ชาวพระนครทั้งสิ้นประชุมกัน นาปัญจปาปานั้นจับมือของคนที่มาแล้วยื่นให้ กล่าวว่าผู้นี้ไม่ใช่คนนั้นคนทั้งหลายติดใจในปัสสาวะของนาง เป็นเช่นสัมผัสทิพย์ต่างก็คิดว่าถ้าหญิงคนนี้ควรแก่สินไหมไซ พวกเราจะต้องเสียสินไหมก็ดี เข้าถึงความเป็นทาสและกรรมกรก็ดี ก็จะทำหญิงนี้ไว้ในเรือนดังนี้แล้ว ไม่อาจจะจากไปได้ทีนั้นพวกเจ้าพนักงานถือกับเอาพลองตีคนเหล่านั้นให้ออกไป คนทั้งหมดมีอุปราชเป็นต้น เป็นประเดิมคนบ้า ทีนั้นพระราชาตรัสว่าที่จะเป็นเราบ้างกระบังดังนี้แล้วทรงยื่นพระหัตถ์ไป การจากพระหัตถ์เท่านั้นก็ร้องลั่นขึ้นว่า เราจับขโมยได้แล้ว พระราชาตรัสบอกความจริงแล้วอภิเษกนางตั้งให้เป็นอัครมเหสี พระราชทานพระอิสริยยศแก่มารดาบิดาของนางตั้งแต่วันนั้นมา ไม่โสเหลียวแลนางสนมแม้เราเอ่ย นางสนมเหล่านั้นโกรธพระนางต่างคอยหาความผิด ภายหลังวันหนึ่งพระนางทรงเห็นนิมิตแห่งความที่พระนางจะต้องเป็นอัครมเหสีของพระราชาสองพระองค์ ในพระสุบิน จึงทูลแด่พระราชาที่นั้นนางสนมเหล่านั้นทราบเหตุนั้นแล้วจึงได้ให้สินบนแก่พวก ทางนายสุบิน พวกทำนายสุบินเหล่านั้นถูกพระราชาตรัสถามแล้ว ก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า ข้อที่พระเทวีทรงสุบินว่าได้ประทับนั่งเหนือคอช้างเผือกปอด เป็นบุรพนิมิตแห่งการสวรรคตแห่งพระองค์ และข้อที่พระเทวีทรงพระสุบินว่า เสด็จอยู่เหนือคอช้าง ทรงลูบคลำพระจันทร์เป็นบุรพนิมิต แห่งการนำมาซึ่งพระราชาผู้เป็นปัญจามิตรต่อพระองค์ เมื่อท้าวเธอตรัสว่าบัดนี้เราควรทำอะไร ทูลว่าขอเดชะจะปลงพระชนพระเทวีนี้เสียไม่ควร แต่ควรเชิญพระนางลงเรือแล้วไปเสียในแม่น้ำพระราชาเชิญพระนางลงเรือ ให้ปล่อยไปในราตรีพร้อมกับพระกยาหาร ภูษาและเครื่องประดับ ครั้งนั้นพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าทีปาวาริกะ ทรงเล่นน้ำอยู่ทางใต้ทอดพระเนตรเห็นพระนางปัญจปาปานั้นในเรือซึ่งลอยมาตรัสถามว่าเจ้าเหมือนปีศาจชื่ออะไร พระนางทรงยิ้มแล้วทูลความที่พระนางเป็นพระ อัครมเหสีของพระเจ้าพระกะ ได้ว่าพระนางปรากฏ ทั่วทั้งชมพูทวีปว่า ปัจจปาปา ขณะนั้นพระราชาทรงจับพระนางแล้ว ทรงยินดีด้วยอำนาจความกำหนัดในผัสสะ ที่ได้ทรงทาแม้ความสำคัญในนางสนมเหล่าเอิญ ถ้าพระนางปัญจปาปานั้นเป็นอัครมเหสี พระเจ้าพระกาทรงสดาเปียนั้นแล้วทรงดำริว่าเราจะไม่ให้พระนางแก่พระราชานั้นแล้วเสด็จกีฑาทัพยกไปตั้งค่ายอยู่ที่ท่าพรมแดนตรงกันข้าม แห่งพระเจ้าทีปาวาริกานั้นทรงส่งพระราชสารไปว่าพระเจ้าทีปาวาริกาจะให้พระชายาหรือว่าการลบ ฝ่ายพระเจ้าทีปาวาริกะก็ได้ทรงตระเตรียมการยุดไว้เสร็จสับ พวกอามาตย์ของพระราชาทั้งสองปรึกษากันว่าการตายเพราะอาศัยสตรีไม่สมควรเลยพระเทวีนี้ย่อมถึงแก่พระเจ้าพระกะ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระราชสวามีมาก่อน ย่อมถึงแก่พระเจ้าทีปาวาริกะเพราะพระองค์ทรงได้พระนางในเรือ พระชาดานพระนาง ทรงประทับอยู่ในพระราชมณเฑียรของพระราชาองค์ละสัปดาห์ ดังนี้แล้ว ทูลพระราชาแม้ทั้งสองพระองค์ให้ทรงสัญญากันแล้วยินยอมกัน พระราชาแม้ทั้งสองพระองค์นั้น เป็นผู้มีพระราชหฤทัยยินดีจึงรับสั่งให้สร้างพระนครทั้งหลาย สองแห่งที่ท่าพรมแดนประทับอยู่แล้ว พระนางปัญจปาปานั้นได้ครองความเป็นพระมเหสีของ พระราชาแม้ทั้งสองพระองค์ด้วยประการฉะนี้ เรื่องนางปัญจปาปามาในอรรถกถากุณาลชาดก เรื่องนางปทุมวดี ในอดีตกาลมีหญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านตำบลหนึ่งในกรุงพาราณสี ทำงานด้วยมือของตนเลี้ยงชีพวันเดินไปสู่กระท่อมนางเห็นดอกปทุมมาแต่เช้าตรู่ในสระแห่งหนึ่งในระหว่างทาง จึงลงไปยังสระนั้นเก็บดอกปทุมนั้นและใบปทุมเพื่อต้องการใส่ข้าวตอกเด็ดรวงข้าวสาลีใกล้ขนาดแล้วนั่งบนกระท่อม คว้าข้าวตอกแล้วแบ่งข้าวตอกนับได้500เมล็ด ขณะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งออกจากนิโรธสมาบัติบนภูเขาคันธมาศได้มายืนอยู่ณที่ไม่ไกลนางนางเห็นท่านแล้วก็ถือเอาดอกปทุมพร้อมกับข้าวตอกลงจากกระท่อมใส่ข้าวตอกลงในบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเอาดอกปทุมปิดบาตรถวายเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินไปได้ใดเดินคิดว่า ธรรมดาบรรพชิตทั้งหลายไม่มีความต้องการด้วยดอกปทุม เราจะรับเอาดอกปทุมมาประดับดังนี้แล้วไปรับเอาดอกปทุมจากมือพระปัจเจกพุทธเจ้าก็กลับคิดว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าจะไม่มีความต้องการดอกประทุมไซ คงจะไม่ให้วางไว้เบื้องบนบาทท่านคงจะต้องการเป็นแน่จึงตามไปวางไว้เบื้องบนบาท ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าอดโทษแล้ว ได้ทำความปรารถนาว่าถ้าเจ้าข้าด้วยผลแห่งข้าวตอกของดิฉันเหล่านี้ ดิฉันพึงมีบุตรตามจำนวนข้าวตอกด้วยผลแห่งดอกปทุมขอดอกปทุมจงผุดขึ้นเพื่อดิฉันทุกๆย่างก้าว ในที่ที่ดิฉันบังเกิดแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อนางเห็นอยู่นั่นเอง เหาะไปสู่เขาคันธมาศทางอากาศวางดอกปทุมนั้นไว้ณที่ใกล้บันไดสำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหยียบ ที่เขาชื่อนาทบุรกะทำให้เป็นเครื่องเช็ดเท้า และนางก็บังเกิดในเทวโลกด้วยผลแห่งกรรมนั้นแล้วและตั้งแต่เวลาที่นางเกิดแล้วดอกปทุมใหญ่ผุดขึ้นเพื่อนางทุกๆก้าวย่าง นางจุติจากเทวโลกนั้นแล้วบังเกิด ในห้องประทุมในสระประทุมแห่งหนึ่งใกล้เชิงเขา ดาบสองค์หนึ่งอาศัยสระนั้นอยู่ได้ไปสู่สระเพื่อต้องการล้างหน้าแต่เช้าตรู่ เห็นดอกปทุมนั้นแล้วคิดว่าดอกนี้โตกว่าดอกนอกนั้นและดอกนอกนั้นก็บานแล้วดอกนี้ยังตูมอยู่ทีเดียวแต่ดอกปทุมตูมนี้น่าจะมีเหตุแน่แท้ จึงลงไปเก็บดอกปทุมนั้น ดอกปทุมดอกนั้นพอดาบสนั้นจับเท่านั้นก็บานดาบสเห็นเด็กหญิง